สวัสดีครับ พบกับ Seven Knights Kakka นะครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดอัศวินนะครับ ตอนนี้มี รูบี้อยู่ เจ็ดเจ็ดหก นะครับ สามารถเปิดอัศวินแบบ สองร้อยห้าสิบ ได้ สาม ครั้งนะครับ ตอนนี้เรทที่มีก็คือ ดูในคู่มือใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ กิจกรรมอัศวิน เรทก็คือ S หงอคง แล้วมันชื่ออะไรอีกสองตัวเนี่ยครับ จอมยุทธสองตัว จำชื่อไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยใช้มัน ไม่ค่อยได้อ่านชื่อมันนะครับ เปิดมาแล้วเราจะได้อะไรหรือไม่นะครับ ก็ร้านค้าแล้วก็ หนึ่งครั้ง ครั้งนี้เราเปิดในเวลาที่ไม่ใช่เวลาเลทนะครับ เพราะว่าเวลาเลทรู้สึกว่าน่ะเห็นไหม พอเปิดเวลาเลทส่วนใหญ่จะได้ตัวกากๆนะครับ แต่พอไม่เปิดในเวลาเลทได้โซอีนะครับ นี่อะไรอีก โอ้ย อย่างนี้ก็ไม่โอเคนะครับ แล้วนี่ล่ะ ยูรินะครับ ไม่เคยใช้นะครับ ต่อไปก็ ที่เหลือก็เปิดไปเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรามาเปิดกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ สีทองสามใบนะครับ เรามาลุ้นโบนัสกันก่อนนะครับ ปิ๊ง สีนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น และไม่น่ารู้จักเลยนะครับ โคโค่ นี้ล่ะ โอ้ ครบ ยักษ์ตาเดียว แล้วก็ยูรินะครับ คือยูริจะมาเยอะไปปะ อื่นๆก็อาหารนะครับ ได้อีกครั้งหนึ่งมาลุ้นกันว่าครั้งนี้เราจะโชคดีแค่ไหนนะครับ ตึ๊บ ต้องสวดมนต์ก่อนไหม ไม่สวดนะครับ อ่า ล้มเหลวเพราะว่าอัศวินสูงสุดนะครับ กลับมาเคลียร์ ออกมาเคลียร์ก่อน มันสูงสุดได้ยังไง <coughs> การเคลียร์ก็ ก็จะใช้วิธีการจับตัวเลเวลต่ำๆมากินนะครับ
I'm hungry.
อัปเกรด รู้สึกว่าหนึ่งดาวมีเยอะมาก อีกสักตัวนะครับ
Play with me.
อ่า คราวนี้ก็ ผสมไปเลย
I need you watch them.
อ้าว โอ้โห วันนี้เป็นอะไรกับยูริ แม้แต่สองดาวก็ยังได้ยูรินะครับ เอามาต่อต่อเลยอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
You need some new items.
ซื้อ สามใบเหมือนกันนะครับ จะได้อะไร เปิดอันนี้ก่อน โคโค่มาอีกแล้วนะครับ เอาอีกใบนี้โบนัสไว้เปิดทีหลังนะครับ เอ๊ะ อ่า มันชื่ออะไรนะ วาแดงนะครับ เฮเลเนียป่ะ ต่อมาก็เปิดตัวอื่นเล่นๆก่อนนะครับ เปิดสามดาวเล่นๆ แล้วโบนัสของเราจะคืออะไรนะครับ ถึงถึงถึง อะไรวะ อ่านไม่ออกนะครับ ชานเซลเลอร์นะครับ เฮ้อ ก็ได้ ได้ตัว ขี่นกนะครับ เห็นชาวบ้านเขาใช้กัน ก็คงจะเก็บไว้ใช้นะครับ ตัวนั้น ชื่ออะไรนะ โซอี โซอีมีดียังไงเรามาดูกัน หายไปไหนแล้ว โซอีเอ้ย อ่า เหมือนเรียกหมาเลย โซอีบอกว่า โอ้โห หนึ่ง turn แต่ถ้า อันนี้คงจะสักสาม turn นะครับ ต้านความเสียหายจากการโจมตีห้าเป้าสาม turn ก็เหมาะสำหรับการไปยืนใน arena นะครับ เสียหายกายภาพ ต่อศัตรูสามตัว ศัตรูหนึ่งตัว อ่ะ ก็โอเคนะครับ น่าเอาไปยืนใน arena นะครับ เหมาะกว่าหลายๆตัวที่เราได้พบเจอกัน โอ้ มาแจกกุญแจอีกสิบดอกแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ได้โซอีมา ก็ ถือว่าโชคดี ระดับหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้เราก็ต้องจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้า มีเลทอะไรให้เรามาสุ่มกันอีกก็คอยดูนะครับ สวัสดีครับ